ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Turn Pro นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับเพยังอยู่กับพี่พิชัย จาวรานั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่พิชัยครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์แล้วครับเราคุยกันว่าทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยมันมีได้ทั้งภาพใหญ่แล้วก็ภาพเล็กด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่
วันนี้เราจะมาเจาะขยี้นิดหนึ่งตรงตัวภาพเล็กว่าเป็นอย่างไร จากให้ผู้ชมเห็นภาพหนึ่งยกตัวอย่างครับว่าตอนนั้นที่หุ้นขึ้นไปประมาณ 1,500 กว่าๆแล้วร่วงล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 งมาเนี่ย
ครับ
1,400 จะหลุด 1,400 ไม่หลุด 1,400 ดีละ ช่วงเนี้ย พี่วิชัยมีการตัดสินใจนำระบบทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาช่วยในการตัดสินใจทำอะไรยังไงแล้วมีการวัดผลได้อย่างไรว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่หลายๆคนน่าจะเป็นเสียงเดียวกันและไม่มีความกลัวไปในทิศทางเดียวกันแล้ว
ใช่คือในหลายๆครั้งนะภาพเล็กก็จะจับยากนะครับแต่บางครั้งเราก็อาจจะพอจับได้ก็คืออย่างคราวนี้มันเป็นการดิ่งลงนะครับเวลาการดิ่งลงในช่วงแรกๆเนี่ย
ฮะ ครับ
คนจะไม่ค่อยกลัวหรอกและจะมีความหวังเพราะประสบการณ์เนี่ยเคยตลอดมาเนี่ย
ฮะ
ทุกครั้งที่ดิ่งลงเนี่ยจะมีการเด้งไม่เกิน 30-40 จุดก็จะมีการเด้งตลอดนะครับ
อืม
แต่คราวนี้พอมันไม่ใช่เนี่ยความกลัวก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและยิ่งตกอย่างต่อเนื่องถึง
ครับ เราก็จุด
เกือบ 150 จุดอย่างไม่ได้หยุดพักเลยเนี่ย
ฮะ ครับ
ความกลัวจะเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะมันไม่เคยเป็นและในประสบการณ์ที่ผ่านมาทุกครั้งที่ตกลงมาถึง
ครับ
1,400 จะต้องหลุดไป 1,300 กว่า
อืม
เพราะฉะนั้น bottom line คือเราต้องเข้าใจวิธีคิดคน
ครับ
การที่เราจะรู้ว่าคนจะซื้อจะขายตรงไหน
อืม
โดยที่เราไม่ได้มีโปรแกรมมาจับนะ
มันจะดูยังไง
เราตีความเอาเองถูกไหมถ้าเราไม่เข้าใจ
ครับ
structure หรือ pattern การคิดของคนเราจะสรุปออกมาไม่ได้เลยแต่มันฟังดูเหมือนยากเพราะวิธีคิดของคนน่ะ
อืม ครับ
สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แล้วก็ซับซ้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปถ้าเป็นกรอบใหญ่เพราะว่าคนเราเนี่ยจะตัดสินใจอะไรนะจะดูเหตุผลข้อเท็จจริงตัวเลขดูประสบการณ์
ฮะ อืม
และดูกราฟ
ครับ
แค่นั้นเองก็คือมันจะอิงกับประสบการณ์เก่าๆแล้วก็ดู
อืม
pattern ของกราฟ
ฮะ
แล้วก็ดูเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจคือถ้าทุกอย่างมันตรงกันหมดว่าชี้ขายเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะซื้อตรงนั้นซึ่งตรงประมาณ 1,400 มันตรงเพราะภาพใหญ่เศรษฐกิจไม่ดีมีข่าวลือไม่ดี
ฮะ ครับ
แล้วก็กราฟก็ เสียภาพของขาขึ้นไปเลย
อืมเรียกว่า
ทุกอย่างเนี่ย confirm นะตรงนั้นว่าจะต้อง rebound
กลับเป็นขาลง
จะต้องใช่ว่าจะต้องเป็นขาลง
อืม
มันก็เลยเกิดการ rebound
อืมตอนนั้นพี่ชัยก็เลยจัดเต็มเลย
ใช่คือคนจะเปรียบเทียบอดีต
ครับ
ถ้าสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นสม่ำเสมอครั้งนี้มันก็จะไม่เกิดอย่างนั้นแต่สิ่งนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น
อืม เหมือนว่าเอ้ยจากที่เรียนมาทฤษฎีตำรามาไม่เคยบอกจะเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ครับมันไม่เคยลงได้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นความกลัวก็จะเกิดณจุดนี้คือเราต้อง คืออย่างที่บอกอะครับว่าถ้าเราจะตีความความคิดของคนในภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ยาก
ครับ
แต่ในภาพเล็กอาจจะยาก เพราะฉะนั้นเราก็ได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสแต่ในภาพใหญ่เนี่ยขอให้เราดูออกและกันว
อืม ครับ
่าทิศทางหุ้นจะไปทางไหน
อืม ซึ่งจริงถ้านักลงทุนที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากถ้าเป็นมือใหม่ เรื่องภาพเล็กถ้าพี่วิชัยให้มองว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องตีความมันทุกครั้งทุกรอบก็ได้ถูกไหม
ใช่
สู้อยู่เฉยๆวันนี้อาจจะดีกว่าแล้วไปมองภาพใหญ่แล้วค่อยตัดสินใจลงทุนอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ ได้เหมือนกันโอกาสผิดก็จะลดลง
อืมใช่ไหมฮะ
ครับ
หลังถ้าพี่ทำไมถึงพี่ชัยมองว่าภาพใหญ่มันจะถึงไปถึง1,600 1,700 1,800หรือถึง2,000จุด ถ้าเราทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ว่ามันจะไปถึงภาพใหญ่
คือเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
มันเลยจะเป็นอย่างนั้น ถ้าสรุปบรรทัดสุดท้ายสรุปอย่างนี้เพราะว่าถ้าวันนี้เราจะหาเหตุผลมาบอกว่าหุ้นไทยจะขึ้น
ฮะ ครับ
2,000 ถึง 2,500 ในปี
ครับ
2 ปีเนี่ย เราคิดยังไงเราก็คิดไม่ออก
อืม จริงครับมองภาพไงก็มองไม่ออกนั้น
มองไม่ออก เพราะว่าวันนี้ PE ก็ค่อนข้างเต็มมูลค่า
ครับค่อนข้างสูง
กำไรบริษัทจดทะเบียนก็ โอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมากๆก็ไม่มี ก็จะทรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ภาพรวมทางเศรษฐกิจก็ไม่ดีทั้งประเทศไทย
ใน GDP ของประเทศไทยเองแล้วก็
และทั้งโลกใช่
GDP โลก
ใช่ รวมถึง กราฟ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ
รวมถึงประสบการณ์ของเราที่ผมบอก
ครับ
ก็คือว่าระดับ 1,200 ถึง 1,600 เนี่ย
อืม
ถึง 1,500 เนี่ย เคยเกิดขึ้นปี 2538 2539 2540 ช่วงนั้นตลาดหุ้นก็ไซด์เวย์ออกข้างลักษณะนี้ประมาณ
ครับ
1,200 ถึง 1,500 สุดท้ายก็นำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจแล้วตกไป
ฮะ
200 ใช่ไหมภาพนี้เราก็จำอยู่เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
pattern ของกราฟตรงเนี้ยมันก็เป็นโซนบนๆที่ดูน่ากลัว แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างกันมากเลยนะ ระหว่าง 1,500 วันนี้กับ
ครับ
1,500 ปี 39ปี 38 เนี่ยก็คือช่วงนั้นน่ะ
อืม
บรรยากาศไม่เหมือนตอนนี้เลย
อืม
คือบรรยากาศตอนนั้นน่ะค่อนข้าง positive มากๆแล้วไม่มีใครคิดเรื่องการลงของหุ้นขนาดนั้น
ครับ
มันถึงลง
อืม แต่คราวนี้เป็นแบบกล้ากล้ากลัวๆอยู่
ตรงข้ามกันเลย
อืม
ตรงข้ามกันเลย คือวันนี้ไม่มีใครกล้าคิดเรื่อง 2,000 2,500
ครับ
แต่ระมัดระวังด้านล่างอยู่ตลอดเวลา
อืม
เห็นไหมว่าถึงแม้ระดับมันเหมือนกันนะ
ครับ
ระดับมันระดับเดียวกัน แต่บรรยากาศไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วมันจะไปในด้านตรงข้าม
ครับ
คราวแล้วเป็นบรรยากาศ positive นำไปสู่การลง และคราวนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะทรงกับลบ
อา ครับ
ทรงกับลบ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปมองช่วงไหน ถ้าเรามองช่วง
อืม
1,200 1,300 เนี่ยบรรยากาศจะลบมากๆเลย แต่พอมอง 1,500 1,600 มันก็เริ่มดีขึ้นบางส่วน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยผมถึงบอกว่ามันจะให้มันปรับสมดุลของมันเอง
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นภาพของความกลัว และความไม่มีเหตุผลว่าจะขึ้น
ครับ อืม
มันจะนำไปสู่การขึ้นเอง
อืม
โดยให้มันสลับวนเวียนของมันไปตามธรรมดา จะวนเวียนอีกกี่รอบก็ได้ จะไซด์เวย์ออกข้างไปอีกกี่เดือนกี่ปีก็ได้
อืม
ไม่เป็นไร ถ้าคิดอย่างนี้ได้นะ สุดท้ายมันจะนำไปสู่การขึ้นเอง
ครับ อืม
แล้วเราไม่ต้องไปคิดถึงเหตุผลและข้อเท็จจริงหรืออะไรต่างๆมากนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันตามหลังได้
ฮะ
ตอนหุ้นอยู่ 400 500 600 จุดอะ ตอนเกิดวิกฤตซับไพรม์ใหม่ๆ ถ้าใครบอกหุ้นจะขึ้น
ครับ
1,500 เราก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าด้วยตัวเลขต่างๆ มันไม่ support ณตอนนั้น แต่เวลามันขึ้นมาแล้วมัน
ฮะ
support เอง เพราะราคากำหนดสถานการณ์ได้ด้วยเรามักจะไม่คิดถึงข้อนี้
อืม
เวลาราคาขึ้นนำ ทุกอย่างเปลี่ยนตาม
ครับ อืม
เวลาราคาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเราคิดว่าไม่มีเหตุผลรองรับณชั่วโมงนี้
เดี๋ยวเหตุผลมันมาเอง
เหตุผลมาเองยังไม่พอตัวเลขก็จะเปลี่ยนตามข้อเท็จจริงก็จะเปลี่ยนตาม
ฮะ อืม
สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนตามมูดก็จะเปลี่ยนตามคนที่เริ่มกลัวก็กลายเป็นกล้ามากขึ้น
ฮะ
จากที่รู้สึกว่าไม่มีเหตุผลก็กลายเป็นไม่มีข้อเท็จจริงก็คือคนก็จะกล้ามากขึ้นบางทีคนก็จะคิดว่าเอ๊ะหุ้นขึ้นมาอย่างนี้คนอื่นเขากล้าซื้อกันเราก็กล้าซื้อมั่งดีกว่า
อืม
ก็กลายเป็นเข้าไปซื้อไม่กล้าลงทุนก็เข้าไปลงทุนบ้างดีกว่าไม่กล้าซื้อที่ก็ไปซื้อที่ไม่กล้าจับจ่ายก็กลายไปจับจ่ายก็ทำให้ไปเปลี่ยนตลาดให้สอดคล้องไปเอง
ลองหน่อย อืม ฮะ อืม
ตัวเลขข้อเท็จจริงต่างๆก็เปลี่ยนตามหลังได้ด้วยมันคือเราถึงบอกว่ามันคือจิตวิทยาซ้อนจิตวิทยามันคือระบบซ้อนระบบเรามักจะพูดว่ามันขึ้นมาจากความเชื่อมั่น
อืม ฮะ อืม
แต่จริงๆมันขึ้นมาจากกลไกมากกว่าความเชื่อมั่นมันมาทีหลัง
มันเหมือนมีสักกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะ
คน
เริ่มเป็นเหมือน trendsetter ค่อยๆ
ใช่
ลงไปก่อนเอ้ยมันได้กำไรคนนี้ก็ตามตามตามพอมันได้
ใช่
มันก็กลายเป็นตามไปเป็นหมู่
ใช่ไม่จริงก็กลายเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อเท็จจริงตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆมันจะ
แพะ อืม
support เองเมื่อราคาขึ้นไปสูงนะครับอีกทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้บางทีนะครับ มันตามไม่ทันอย่างยกตัวอย่างว่าตอนหุ้นอยู่
ครับ
400-500-600 จุดเนี่ยกับตอน 1,600 จุดวันนี้
ฮะ
PE ก็เทรดในระดับที่สูงขึ้น
อืม
เราก็ไปกลายเป็นไปยอมรับ PE ในระดับที่สูงขึ้นนั่นสะท้อนอย่างหนึ่งว่า ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจจริงๆอ่ะ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ตามขนาดนั้นก็ได้เพียงแต่เรายอมรับมันในราคาที่สูงขึ้น
อืม
ได้ด้วยเหมือนกันเพราะระบบมันบังคับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดตรงนั้นเยอะ ทุกอย่างบริบทแวดล้อมมันก็เปลี่ยนได้วันหนึ่งอ่ะ เราอาจจะไปเทรดกันที่ PE 20 กว่าเท่าในอีก10 ปีข้างหน้านะผมสมมุติเฉยๆนะแล้วเรายอมรับมันเป็นปกติก็ได้
ครับ ก็จริงนะเพราะว่าบางทีนักลงทุน VI รุ่นเก่าๆบอกว่าเอ้ยต้องหาหุ้นต่ำ P ต่ำ10ซึ่งสมัยก่อนที่หลังวิกฤตอ่ะมันมีแน่นอนมันมีเยอะแต่ปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
ไม่มีแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้น
อาจจะไปเป็น P ที่20ที่พี่ชัยบอก
ใช่ครับบริบทแวดล้อมของ 10-20 ปีที่แล้วก็ไม่เหมือนวันนี้เลยเห็นไหมชั่วโมงนั้นดอกเบี้ยก็สูงดอกเบี้ยเงินฝากก็สูง
ฮะ อืม
ต้นทุนที่ดินก็ต่ำการคืนทุนของธุรกิจก็เร็ว
ครับ อืม
ใช่ไหม วันนี้มันเปลี่ยนไปหมดอนาคตทุกอย่างอาจจะยากขึ้นกว่านี้แพงขึ้นกว่านี้ก็ได้อย่างเช่นที่ดินก็แพงกว่านี้
ฮะ
ดอกเบี้ยก็ไม่มี
อืม
ผลตอบแทนก็ต่ำและช้ากว่านี้เรามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามเพราะฉะนั้นการยอมรับของราคาหุ้นก็อาจจะไปยอมรับกันที่
ครับ
PE 20 กว่าเท่าเป็นปกติไปเลย
อืม
มันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรายึดถึงหัวใจคือกลไกระบบผลประโยชน์ที่จะไม่อนุญาตให้คนส่วนใหญ่ กำไรพร้อมกันหมดทั้งตลาดในเวลาเดียวกันได้อันนี้คือหัวใจ
อืม
ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนระบบทุนนิยมที่จะทำให้เงินมีคุณค่าและหายากก็คือคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ประโยชน์ได้
ครับ อืมแล้วตอนนี้ในพอร์ตของพี่วิชัยสัดส่วนเป็นไงบ้างครับ
ผมก็ลงทุนในหุ้นเต็มพอร์ต เต็มพอร์ตของหุ้น
ที่เราตั้งใจว่าเราจะซื้อหุ้นเท่านี้เราลงเท่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
และในส่วนของทองคำยังมีลงอยู่ไหม
ทองคำผมก็ซื้อไว้เฉยๆตอนนี้ก็ไม่ซื้อไม่ขายเพียงแต่ว่าถ้าเรามองในระยะสั้น
ฮะ
ทองคำอาจลงได้ อาจจะลงมา 1,200 กว่าก็ได้แต่ถ้าเรามอง1ปีขึ้นไปทองคำยังเป็นขาขึ้น
ครับ
เราจะต้องเห็นเกินกว่า 1,400 1,500 ขึ้นไปอีก แต่ต้องรอ
ใครที่แต่งงานช่วงนี้ก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบขาย
ครับ
<laughs> ได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิชัยมากๆครับที่อยู่กับเพชรตลอดทั้ง2สัปดาห์นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Turn Pro นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับไปพบกับน้องทีน่ากันครับ